ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับผมอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับกำลังจะไปชิมผลไม้นะครับผลไม้ บุฟเฟ่ผลไม้ที่ในตัวเมืองระยองเลยครับแต่ว่าก่อนไป ลุงเด่นมาเจอร้านลาบ อยู่เข้าแล้วครับเนี่ยไก่ย่างวิเชียรต้มตำลาบแล้วเห็นเขามีย่างเขาน่ากินมากเลยเดี๋ยวดูย่างนี่ครับ เนี่ย มันเป็นย่างโอ้ย่างไส้ไก่ครับทำไมมันมืดๆเนี่ยอันนี้น่ากินมากเลยดูให้ดูนะครับ นี่ ไส้ไก่ ปีกไก่ตับไก่โอ้น่ากินครับนี่ครับตับไก่ ข้อไก่ตีนไก่ปีกไก่แล้วก็มีไก่เป็นตัวก็มีครับ ครับแต่วันนี้น่าชิมเนาะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูมุมกล้องครับเนี่ย ปรับแสงหน่อย นะครับ ปีกไก่ ไส้ไก่ย่าง นี่ครับอันนี้กันน่าอันนี้น่ากินนะเนี่ยครับ ไม้ละกี่บาทไม่รู้ครับ ก็ เอาไปเลยเนี่ยสองไม้มีสองไม้เอาไปเลยสองไม้เนาะ ตับไก่ ไม้กี่บาทมารู้ไม้กี่บาทครับนี่ ไม้ละ20 บาทนะครับตับไก่ เดี๋ยวสั่งส้มตำ ได้สั่งลาบ
หมูหรือเนื้อคะ
เนื้อลาบดิบ
เอาลาบดิ
มีต้มป่ะครับ
ส่งเขามีค่ะเป็นตลาด
ลาบกับส้มตำเนาะ
ลาบเป็นลาบปล่อยผมได้กี่บอก
ครับลาบผมนะลาบดิบนะจ้ะครับ อันนี้อำเภออะไรครับนี่
อำเภอนิคมพัฒนา
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองจ้ะครับ ไอเดียน้องอย่างอำเภอมาเดียนะปีไก่ก็ ปีไก่ก็สาบานหรอครับ
จ้า
อันนี้เอาปีกงานงาน ครับเดี๋ยวลองกินข้าวพร้อมกันครับ
ส้มตำปูปลาร้านะ
จ้าจ้า ครับร้านเล็กๆอยู่ข้างทางอ๋อตรงข้ามมีเซเว่นด้วยนะอยู่กลางป่าเนี่ยมีเซเว่นนะครับ ไม่ธรรมดานะไป นี่ครับก็มีน้ำดื่มบริการฟรีร้านเล็กๆครับอยู่แถวข้างกันโรงเรียนนี่ ฟิลก็อาหารพวกนี้แหละโอ้มันมืดตื้อเลยนะ อันนี้ยิ่งมืดกว่านู่นอีก <laughs> นึกว่าไม่ได้ปรับกล้องมาไม่เป็นไรครับมา ครับผมสั่งแป๊บเดียวมาแล้วครับนี่ครับ ส้มตำอีสานแซ่บๆนะครับโอ้โห กำลัง9 โมงกว่ากำลังหิวข้าวเลยครับนี่ครับโอ้โหส้มตำ แซ่บๆข้าวเหนียวเรานะครับ ครับแล้วก็เมนูต่อไปโอ้ลาบเนื้อดิบๆลุงเด่นมากทำแล้วครับ มีใส่ที่เขาใส่หอมแขกด้วยเนาะนี่ครับใส่หอมข้าวคั่วครับ สดร้อนๆนะครับกินนอนๆกับข้าวเหนียวแล้วนี่เมนูต่อไปครับโอ้โห ปีกไก่ย่างที่ว่ามันมีไส้ด้วยนะครับมีตับนะมีปีกไก่นะครับสุดยอดเลยครับครับผมนะครับเสิร์ฟมาพร้อมข้าวเหนียวพูนๆเลยนะ กินกับลาบกับก้อยเขานี่นะครับชุบแมลงวันอันเยอะดีหน่อยมันอยู่ข้างทาง มีพักกันตัว ถึงเวลาช่วยมีน้ำจิ้มไก่กันตัวครับ นี่ครับเมนูเรา พร้อมชิมเลยครับ เน้นข้าวเหนียวกำป้าโถอัดโทมาถึงเวลาชิมนะครับ ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น2017ครับมาลุยต่อครับก่อนไปกินบุฟเฟ่แล้วจะกินบุฟเฟ่ <laughs> แล้วจะกินบุฟเฟ่ได้ไหมล่ะเนี่ย <laughs> กับข้าวเยอะขนาดนี้ครับมาจัดเลยครับนี่ครับ แซ่บเลยครับมาถึงเวลา
บอกเอาผมอ่ะ
ขมไหม
บอก บอกผม
อ๋อ
ธรรมดา
ไม่ขมเหรอเดี๋ยวชิมดู
อืม
เขาไม่ดีไหมล่ะ
ขอแก้วผมขอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะขอให้หน่อยดิ เดี๋ยวชิมดูหน่อยบอกมันมีดีไหม แซ่บแต่ไม่ขมเนาะ
อืม
จะแบบ แต่แซ่บมาก
เอานี่เหรอ
ปรุงได้ดีมาก หอมพริกหอมข้าวคั่วครับ แต่ว่ามันบอกขมเลย มาทำดูดิ
ขอแก้วบีนะครับ เอาแก้วบี แก้วดีแก้วดี
มีดีบอลองถามดู ตับไก่โอ้แต่อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆลาบเนี่ย แต่แบบก้อยนี่อร่อยครับ รู้ว่าเขาใส่หอมแดงแฮมด้วยอร่อย
แล้วแต่สูตร มีสูตรใครสูตรมัน
อร่อยมากมันไม่ขมไม่ใช่ ครับ ลองชิมดูส้มตำเนี่ยใช้มือเลยเนอะ บ้านๆนะครับ กินเลยเด่นจัดเลย ส้มตำกันเรื่องเนาะ
อืม อาหาร จอดมาปิดร้านละ
จอดรถแบบพี่ลาดเนาะ อร่อยครับตรงข้ามกับปั๊มปตท.แต่ผมว่าอยู่จุดไหน ลองคิดไม่ดู ไส้ไก่ ไส้ไก่
ลืมใส่บี
ลืมใส่ดีมันไม่ขมแต่อร่อยแซ่บ ครับ อันนี้เขามีแจ่วเนาะ
อืม
แจ่วดีครับ คอลาบมันต้องมากขมหน่อย ครับชิมดูครับ แม่นเลยเอาที่นี่ เนาะจ้า
เหมือนปะ
ฮะเนาะ เนี่ย ไส้นี่อร่อยเลย
อืมเรื่องอร่อยตับก็อร่อย
เนาะ ไส้หวานหวานครับ จิ้มแจ่ว มาเนื้อเป็นน่องเนื้อกินข้าวครับกินข้าว ครับเนี่ยชำซอส มันเป็นน้ำจิ้มไก่ย่างวิเชียรด้วยนะ ช่ำๆนะครับ อร่อย มันเป็นไส้อ่อนอ่ะไส้พวงอ่อนครับ ไส้เลยย่ำ อร่อยมันเหมือนกับไส้ห้วนอ่ะ ลาบแบบสุดยอดครับ ลาบเขามีทั้งลาบและมีทั้งซอยนะก่อนเนี่ยเขามีสองอย่างอยู่รวมกันนะครับเนี่ย มีอย่างหนึ่งซอยมันนึงนะครับ อร่อยมากเลยครับ เข้มข้นดี ถือว่าเข้มถือว่าผ่านเลยครับเนี่ยลาบยอดเนี้ย ถ้าจะให้ขมหน่อยครับแบบสงสัยผมได้เบิ้ลข้าว อร่อย เจ้า เอาข้าวเอ๋คนละกระติบ เราจะกินบุฟเฟ่ต์ได้ก็หาฟอนเนาะ
พอ
<laughs> กินกลับไปเยอะเอานะครับ แล้วเดี๋ยวจิ้มกันเหรอจิ้มมอไส้เหรอ เอากำพวงเลย อ๋อจิ้มแจ่วขมเหรอ
อืม
ใครจะเข้าถ่ายอยู่
อืม
เนาะสุดยอดเลยครับ เข้ากำโตๆจำเลยแจ่วอ่ะ กินข้าวกับอันนี้ก็อร่อยแล้วเนี่ยอันนี้เขาก็ขนาดแจ่วก็ยังอร่อยเลยเนี่ย กินกับ ข้าวกับแจ่วผมได้อร่อยครับ <laughs> อร่อยจริงว่ะ มันเป็นเสน่ห์ในการเดินทางครับ ผมชอบมากินแบบเนี้ยอาหารที่ว่าอยู่ข้างทางแบบเนี้ยมันอร่อยดีนะ แต่ก็เป็นบางร้านที่ว่าบ่ถูกใจเลยครับถ้าเคยไปชิมหลายทีครับบางทีผมไปชิมแล้วก็ ถ่ายวิดีโอไว้เหมือนกันแต่ชิมแล้วมันบ่ใช่กับ เอาลงก็มีครับ แต่ว่าลาบในเขากินแล้วมันอร่อยเขาก็ว่าอร่อยจริงครับส้มตำเขา ดูลักษณะของส้มตำครับมันมีน้ำคลุกคลิกของมันเนี่ยยังไงมันก็อร่อยนะครับเนี่ย ส้มเส้นเขาก็กรอบ ใส่ปู นะใส่น้ำมะขามเปียกหน่อย ปลาร้าหอม ส้มตำไก่ย่าง เข้ากันดีนักแล้ว จัดลาบกำ ดูเหมือนจะจานเล็กแต่ได้เยอะนะเนี่ย สำหรับผมให้5 ดาว อร่อยทุกอย่างนะครับ อร่อยทุกอย่างเลย เนี่ย <coughs> ใส่ไก่ จิ้มแจ่ว ขม จิ้มแจ่วขมๆใส่เข้าไป ข้าวเหนียวห้าม จิ้มแจ่วขมกำ ใหญ่ๆครับ หมอ <laughs> อร่อยเลย แต่ว่าถ้ากินหมดนี้อาจจะไปกินบุฟเฟ่ต์ได้น้อยลงหน่อยหนึ่ง
อันนี้ห่อเอา
เนาะ
ใส่ถุงกินเลย
มันก็กินไปเลยมันอร่อยอยู่นั่นน่ะ
อืม
อาจจะไม่ได้ห่อแล้วอ่ะกินเลย จิ้มแจ่วขมเนี่ยแจ่วขมแล้วกินกับข้าวเฉยๆก็อร่อยแล้วเนี่ย เดินจิ้มเลย ห่อทำไมกินหมดนั่นแหละ กำลังอร่อยอยู่ ส้มตำก็ได้ใจ ครับ เอามืดกันนี่ ต้องดูใกล้ๆเนาะ เวลากินต้องกินดูใกล้ๆแบบนี้มันจะได้อรรถรสในการชิมกินด้วยกันครับ ลาบ ไม่ดูลาบยโสลาบขอนแก่นอยู่แต่ว่าแซ่บคัก กินแล้ว คำโตๆ มีแห้ง กินไก่ก็มีอรรถรสอยู่แต่ว่ามีมือเดียวได้กิน ตรงข้ามจะเป็นอย่างม่วงครับปั๊มแก๊สหรือปั๊มปตทครับเนี่ย เป็นรูปสัญลักษณ์ของปตทอยู่ตรงข้ามก็เป็นปั๊มปตทนะฮะ เวลาขับรถมามันก็จะมีป้ายตลอดอะ ระดับส้มตำส้มตำมีหลายร้านครับ แต่ผมว่ารสร้านอื่นรสชาติจะเหมือนนี่หรือเปล่าแต่ร้านเนี่ยผมว่าผ่าน ไส้ไก่ครับ เจอแจ่วขมๆ สุดยอด ไส้ไก่ มาเลยได้ ส้มตำแบบไกลๆครับ เอาข้าวเพิ่มได้เนอะ ยัง
พอดีแล้ว
กินตับไก่อีกทีก่อน ตับไก่ย่างเวลาเขาเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่ย่างวิเชียรบุรี เพราะช้ำๆ ช้ำๆอุ้ยไหลละ มันมากตับไก่ จัดเต็มขนาดนี้หมด <coughs> ไม่น่าถึง200มั้งฮะ อร่อยมากนะครับ ลาบรส เข้มข้นเขาใส่หอมแดงมาหลังผมจะไปทำตามพอ ใส่หอมแดงใส่ต้นหอมผักชี
อันนี้คือลาบอุบล ลาบอุบล
แถวบนเหรอ เพราะว่า มีต้นหอมมีผักชีเนาะสูตรนั้นเลยจะมีผักชีนะ
อืม
แล้วก็บอกมีหอมแดง ใช่ไหม ทำไมหอมแดงหอม แขกจีน เดี๋ยวลองถามคนขายดูนะว่าสูตรไหนนะ
เออ ลาบอะไรอยู่จังหวัดไหนถามหลายนี่อยู่
สูตรจังหวัดไหนเนาะ ไส้ไก่ หมักแล้วสัมช็อต กินอาหารพวกนี้ทำไมมันเจริญอาหารนี้เนาะ
รสจัด
มันแซ่บมันถูกปากครับ
รสมันจัด
ได้ใจเลย ข้าว10 บาทเขาก็เสิร์ฟให้เต็มกับทิปนะโอ้โหเลยครับกี่บาทนะครับ
190
อันนี้คนจังหวัดไหนครับนี่จังหวัดไหนครับ
คนอุบลค่ะ
เออแมนอีลีแท้ <laughs> ว่าลาบสูตรนี้มันต้องลาบอุบล <laughs> อร่อย <laughs> อันนี้เก่งนี่ว่าเดาถูกว่าลาบนี่เป็นลาบสูตรอุบล ครับ190 บาททั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ถึง200 บาทครับอร่อยมากเลยอยู่จุดไหนนะร้านเนี่ยร้านอยู่จุดไหนนะครับ
อะไรนะ
ร้านอยู่จุดไหนนะมันมืดหน่อย
อยู่นิคมพัฒนาค่ะหมาบคา แยกมาบคา
มา แยกมาผานี่ไม่มีชื่อร้านเนาะแต่ว่าอยู่ตรงข้ามปั๊มปตท
จ้ะ
เนาะมืดไปหน่อยย้อนแสงครับนะ190 บาทนะครับครบไหมครับลองดู
ค่ะ จากคุกค่ะ
ครับ20
170ค่ะ 40 ค่ะ
ครับ ครับผมครับอร่อยมากครับ ลาบสูตรอุบล เก่งเหมือนกันนี่เดาถูก ไปถึงเวลาเอากลับแล้วครับ เดินทางไปต่อครับ